สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับและและก็ส่งกำลังใจให้พี่ๆที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับพี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด สำหรับวันนี้ครับพี่น้องเป็นสีสันวันดีครับพี่น้องเป็นวันเกิดของหลาน้อยครับพี่น้องหลายๆ ท่านมีความคิดหลาย ๆ อย่างอยากร่วมกิจกรรม อยากมอบของขวัญให้แก่หลาน้อย หลาย ๆ อย่างครับ แต่สุดท้ายแล้วคนเราอยู่ห่างไกล บางคนก็ยังไม่พร้อมหลาย ๆ อย่างเนาะสำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอนำเสนอสิ่งดีๆ ประเด็นดีๆ วันนี้ มาร่วมกิจกรรมครับพี่น้องร่วมกิจกรรมอีกอย่างมาร่วมกิจกรรมร่วมกันคอมเมนต์ ในคลิปช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเนี่ยแหละครับพี่น้อง คอมเมนต์อวยพรวันเกิดหลาน้อยครับพี่น้อง แสดงความรู้สึกทุกอย่างที่ท่านมี แสดงความจริงใจทุกอย่างที่ท่านมีคอมเมนต์ออกมาครับพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดผมเชื่อเลยว่าคลิปคลิปนี้หรือคอมเมนต์หลาย ๆ ท่านที่คอมเมนต์ออกมา จากใจอวยพรวันเกิดหลาจากใจ อาจจะมีคนใกล้ชิดหรือหลาน้อยเข้ามาเบิงเข้ามาชม แล้วมาอ่านเจอน้องก็จะมีความสุข อย่างน้อยครับพี่น้องบ่จำเป็นต้องส่งของให้บ่จำเป็นต้องส่งมาไล่ออนไลน์ให้บ่จำเป็นต้องเอาเงินไปให้แต่เราสามารถอวยพรวันเกิดหลาน้อย ด้วยความจริงใจด้วยความรู้สึกทั้งหมดครับพี่น้องออกมาได้เต็มที่เลยสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตคนหนึ่งคนละคอมเมนต์ที่เข้ามารับชม ขออนุญาตคอมเมนต์อวยพรครับพี่น้องขอนะครับเด้อวันนี้เป็นวันพิเศษของหลาน้อย เป็นวันพิเศษของธิดาน้อย เป็นวันพิเศษของนางฟ้าเฮาหน่อยครับพี่น้องเฮามาร่วมกิจกรรมกันอวยพรวันเกิดหลาน้อย คอมเมนต์มาเยอะๆอวยพรกันมาเยอะๆวันนี้ผมเชื่อเลยว่า คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปประวัติศาสตร์ของการอวยพรวันเกิดหลาน้อยก็ได้ เราร่วมกิจกรรมอยู่ใกล้อยู่ไกล ความรู้สึกทุกอย่างที่เรามีจากใจ คอมเมนต์มาได้เต็มที่เลยสำหรับช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาร่วมอวยพรวันเกิดหลาน้อย ในวันพิเศษ ร่วมกิจกรรมวันนี้ขอเต็มที่คลิปนี้ คลิปง่ายๆ แต่มีความจริงใจมีความรู้สึกที่ออกมาจากฐาน FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดฐาน FC ของหลาน้อย ฐาน FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือกระทั่งหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมครับ กดติดตามและคอมเมนต์อวยพรวันเกิดหลาน้อย วันนี้เป็นวันพิเศษขออวยพรกันเต็มที่ เอาจากใจเลยนะครับพี่น้องเอาจากความรู้สึกที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ติดตามหลาน้อยมา อยากอวยพรสิ่งไหนอยากส่งพรดีๆอะไรบ้างไปให้หลาน้อยส่งกำลังใจให้ถึงหลาน้อย ส่งความรู้สึกทุกอย่างที่เราต้องการจะมอบให้แก่หลาน้อยคอมเมนต์มาเยอะๆครับพี่น้องเป็นคลิปพิเศษผมมอบให้กับ FC ทุกท่านเลยว่าวันนี้เรามาร่วมอวยพรให้แก่หลาน้อยเป็นคลิปพิเศษที่ดีๆที่พร้อมที่จะมอบให้แก่หลาน้อยครับพี่น้องสำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็จะร่วมกิจกรรมเหมือนกันคืออวยพรวันเกิดหลาน้อย สำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ขออวยพรให้หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินร่ำรวยทองร่ำรวยบารมีร่ำรวยวาสนาคิดสิ่งไหนคอยสมปรารถนาเดินทางไปไหน ก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางไปไสก็ให้คนรักคนเมตตาไปไสก็ให้คนนิยมชมชอบ รักและเมตตาติดตามเงินไหลกองทองไหลมาณชาลิติรวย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 ไม่มีที่สิ้นสุดรวยบุญรวยวาสนารวยหัวใจรวยน้ำใจแบบนี้แบบนี้ตลอดไป ทำสิ่งดีๆมอบให้แก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่ตำบลแก่อำเภอแก่จังหวัดทุกคนที่ได้รับสิ่งดีๆจากหลาน้อยก็ให้หลาน้อยเป็นคนดีเด็กดีของพ่อพ่อแม่แม่ FC แบบนี้ตลอดไปรวยรวยปังปังเฮงเฮงตลอดไปครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจที่จะพูด รักหลาน้อยเมตตาหลาน้อยเราพร้อมที่จะร่วมกิจกรรมกันทำสิ่งที่ดีๆให้แก่หลาน้อยให้หลาน้อยเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ตลอดไปผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านมีความคิดหลายๆอย่างอยากอวยพรหลายท่านก็อยากอวยพรก็อวยพรอยู่บ้านเอ้าลองมาอวยพรอยู่ในช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเบิ้งสิเป็นอย่างไรครับอย่างน้อยเราก็ได้เอาความรู้สึกทั้งหมดออกมาส่งให้ไปให้หลาน้อยครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้องสำหรับเมื่อคืนหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนั่งเบิงแหละป้าดพอหักไม่หักที่เพิ่นหักหลาน้อยบ่ว่าจะเป็นพอการใช้ก็ดี บ่ว่าจะเป็นเสียนนท์ก็ดีแม่บีก็ดีหลายๆท่านที่มาพ่อฮักแม่ฮักหลายๆท่าน เข้ามาร่วมอวยพรให้แม่แก้มก็ดีนางเอกปอมแปมก็ดีหลายๆท่านที่เข้ามา ดีใจหลายครับพี่น้องมีคนรักมีคนเมตตามีคนสรรเสริญสิ่งที่เราหลาน้อยทำไปมันถูกทางถูกต้อง ไม่ใช่ว่าสรรเสริญมั่วซั่ว ทุกอย่างเกิดจากสิ่งที่หัวใจหลาน้อยอยากจะมอบให้แก่สังคม เด็กคนนี้เคยลำบากมาจึงมองเห็นทุกอย่างกับความลำบากของสังคม หลาน้อยก็เลยไม่รอช้าสิ่งที่ ครูบาอาจารย์แจ้งมาหรือทางโรงเรียนแจ้งมาถึงครูบาอาจารย์ หรือพระอาจารย์บุญหนุนนี่แหละครับพี่น้องหลาน้อยได้ยินก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมนี้พร้อมที่จะสนับสนับสนุนสิ่งนี้ ผมเชื่อเลยว่ามื้อนี้ หลาน้อยก็น่าจะไปทำบุญวันเกิดโดยการมอบ มอบเงินส่วนที่ประมูลได้ไปให้แก่โรงเรียน แก่เด็กที่บกพร่องทางร่างกาย หัวใจดวงนี้คือผมว่า FC ทุกท่านเห็นทุกอย่างที่หลาน้อยกระทำมาเป็นสิ่งที่ดี ไม่ใช่ว่าทำด้วยการเสแสร้ง นี่คือทำด้วยหัวใจ เพราะหลาน้อยเข้าใจความรู้สึก ผมเชื่อเลยว่าถ้าหลาน้อยไปมอบมีน้ำตาไหลอีกละเพราะหลาน้อยเป็นคนเข้าใจหนึ่งตัวเองก็เป็น แต่เราประสบความสำเร็จเราก็อยากช่วยคนที่เป็นมากกว่าเรา ความรู้สึกนี้ผมว่าหลาน้อยเป็นคนที่เข้าใจมากที่สุด แม้กระทั่งเรานั่งดูผมก็ยังน้ำตาแตก ตั้งแต่บอสโจพาหลาน้อยไปแล้ว ในรอบที่แล้วอู้ผมกับน้ำตาซึมครับพี่น้อง นี่คือครั้งหนึ่งที่เราและ FC หลาย ๆ ท่านร่วมกิจกรรม ไม่แปลกใจเลยเพราะพ่อแม่ FC ที่ร่วมประมูลเมื่อคืน เพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญกับนางฟ้าเฮ็ดบุญกับนางเอกน้อยเฮานี่คือสิ่งที่หลาน้อยเป็นสะพานบุญกับพ่อพ่อแม่แม่ FC เป็นเด็กที่มาเชิญชวน FC ทั่วประเทศทำบุญดีบ่ครับพี่น้องศิลปินแบบนี้ มีใครเจอบ้างไหม มีใครเห็นบ้างไหมว่า มีด้วยเหรอในประเทศไทยศิลปินแบบนี้ที่มาเชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่ FC ร่วมทำบุญ ร่วมกิจกรรมที่ดี อันไหนดีหลาน้อยนำเสนอขึ้นมาร่วมช่วยเหลือสังคมในประเทศ ทุกคนครับผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ร่วมประมูลเมื่อคืน คือตั้งใจร่วมทำบุญแหละหลัก ๆ เลยทำบุญกับนางเอกน้อยสะพานบุญที่ดีสะพานบุญคนนี้นำส่งเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงคนที่เขาได้รับ คนที่เขารับทุกคน ก็เลยเป็นปิติยินดีที่หลาย ๆ ท่านพร้อมที่จะสนับสนุน พร้อมที่จะมอบให้ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา ที่แน่ๆพ่อกรรชัยได้ข่าวแว่วๆมา มีบ่ต่ำกว่าสามแสนครับคืนนี้ปังแน่นอนเฮงแน่นอน พ่อกรรชัยเล่ารักหลาน้อยเล่าละรักลูกเล่า แม้กระทั่งการกอดของเมื่อคืนผมเบิ่งแล้วมีความสุขครับพี่น้องผมก็มองเห็นหลานน้อยไปขอพรกับพ่ออีก ผมก็ดีใจ ดีใจประทับใจเด็กคนนี้รักพ่อรักแม่จริง ๆ มีความสุขครับพี่น้องขอให้พี่น้องเฮาดูแลกันไป เมตตากันไปสนับสนุนกันไปช่วยเหลือกันไป เป็นตาสายตาสอดส่อง อันไหนบ่ดีก็แจ้งกัน บอกกันครับพี่น้องส่วนอันไหนดีแล้วเราก็สนับสนุนกันไปหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ขอสัญญาว่าจะร่วมปกป้องหลาน้อย อันไหนไม่ดีก็พร้อมที่จะออกมาพูด สิ่งดีๆเผยแพร่สิ่งดีๆหลาน้อยให้มีความสุขความเจริญให้ปังแบบนี้ตลอดไปครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่มารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดอย่าลืมกิจกรรมคอมเมนต์มาเยอะๆครับพี่น้องอวยพรหลาน้อยให้มีหลาน้อยมีความสุขความเจริญแบบนี้ตลอดไปครับ สวัสดีครับ